วันนี้มาแปลกหน่อยนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้มาเล่นเกม Genshin หรือ Honkai แต่อย่างใด แต่เป็นเกมผี ซึ่งจะตกใจไปฮะ เบิร์ดเล่นเกมผีไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น เพราะถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย คลิปแรกของช่องเราคือเกมผี และถัดมาอีกนิดหน่อยเนี่ยก็คือเกมผี It mean อะไรฮะ It mean ผมมีประสบการณ์ ซึ่งอย่างที่คุณเห็นนะฮะ เกมนี้คือเกมผี ถ้าไม่เห็นสีหน้าของผู้เล่นมันจะไปสนุกอะไร เพราะงั้นวันนี้นะฮะจึงมีสปอนเซอร์จากทางผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ นั่นก็คือโทรศัพท์กูเอง คุณจะเห็นได้ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยมีร่องรอยการใช้งาน ซึ่งคุณสามารถเดาได้เลยว่ามันจะต้องผ่านสงครามโลกมาแล้วครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะงั้นขอขอบคุณนะฮะโทรศัพท์กูเองที่มาเป็น VCam ของเราในวันนี้ แล้วถ้าคุณพร้อมแม้ผมจะไม่พร้อมเราไปลุยกันเลย
You are about to see the most incredible doll
เฮียเนื้อ เรื่องมันคนอย่างนี้เลยเหรอ
ever invented.
บอกก่อนนะฮะเราจะไม่เน้นเนื้อเรื่องเพราะว่าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่
She is the first doll,
ออกนั่นเอง
hard to believe.
And smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
ข้ามได้ หรอ ข้ามได้ อุ้ยแหลกเลยเหรอ คอมกูเล่นไม่ไหวเลยเนี่ย motion blur ไม่ต้อง bloom เปิดไปก็ไม่เป็นไร ขอลื่นๆอะเมาส์เร็วไปนิดนึง เมาส์เร็วไปนิดนึง มีให้กูปรับไหม โอเคสักสามสิบ ผมต้องบอกก่อนนะว่าถึงแม้ผมจะมีประสบการณ์เล่นเกมผีนะ แต่กูไม่เคยเล่นคนเดียว ผมมักจะมีเพื่อนคอยหนุนหลัง ผมมักจะมีเพื่อนคอยนำหน้า It mean กูไม่เคยเล่นเกมผีคนเดียวฮะแต่ถ้า movement มันดีขนาดนี้ผมอาจจะไม่กลัวมากนะ เพราะว่าเราสามารถควบคุมตัวเองได้ เสียงรถไฟ ยังอย่าพึ่งทำไมมันเสียงบรรยากาศมันดังจังวะ ห้องนี้เข้าไม่ได้เหรอ แต่เป็นรหัส อ่ะผมต้องบอกก่อนว่าเวลาผมเล่นเกมผีเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ใช่คนกลัวผีในเกมเว้ยเพราะว่าเกมผีในเกมส่วนใหญ่มันไม่ได้น่ากลัวแต่มันจะออกไปทางยากแบบมันจะมี puzzle หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้เราแบบไม่ผ่านอะซึ่งเพราะว่าอาจจะไม่ได้เห็นผมกลัวแต่ว่าอาจจะเห็นผมหงุดหงิดมากกว่าที่แบบทำไมมันไม่ผ่านเริ่มมาแม่งก็มีรหัสแล้วอะแล้วแบบกูต้องดูจากอะไรวะแดงน้ำเงินเหรอน้ำเงินเหลืองอะ เฮ้ยแต่แดงน้ำเงินเหลืองถูกถ้ามันเพิ่งติดเหลืองเมื่อกี้ อ๋อไม่เกี่ยวไอ้สัตว์แต่ผมพอเดาออกอยู่มันมีรถไฟใช่ปะล่ะน้ำเงินเขียวชมพูน้ำเงินเขียว น้ำเงินเขียวชมพูเหลืองแดง ไอ้เหี้ยไม่ใช่เหรอวะมันก็จากข้างหลังอะแดงเหลืองชมพูเขียวน้ำเงิน จำไม่ได้แป๊บนึงนะแดงเหลืองชมพูเขียว โอเค well โอเคเราจะข้ามนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่ามีลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่า
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here.
สคริปต์แม่งเลยอะต้องทำอะไรวะมันไม่เห็นจะมีทางไปเลย
So,
Alright มือนี้เอาไว้จับ มันจะต้องมีอีกมือหนึ่งเอาไว้ดึง หรือเปล่า ไม่เห็นจะทำอะไรได้เลยวะ พอจับได้แล้วเนี่ย โอเค นั้นไปก่อน เอ้า ไม่ใช่ทางนี้หรอครับ อ๋อ เอามาเปิดประตูนี่เอง กูไปแล้วไอ้สัสไม่คือแล้วมึงมาเลยเหรอ มันไม่ใช่แบบมึงเป็นผีแล้วก็ต้องมาไล่กูทีหลังอะไรเงี้ยนะ ถ้ากูผ่านไอ้บล็อกสีเหลืองนั่นไปมึงจะทำอะไรกูไหมเกมนี้มี jump scare ปะวะ ลืมอ่านหนึ่งสองสาม เชื่อมึงจะไม่ทำอะไรกูจริงใช่ป่าวะ ระหว่างกูหันไปดูประตูอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ยังเปิดไม่ได้ น่าจะต้องไปอันนี้แหละ อันนั้นต้องมีมือสีแดง Well เฮ้ย อ้าวแล้วกูเสือกเก่งอีก อ๋อ ปิดประตูได้ด้วย เดี๋ยวนะ ปิดประตูได้ด้วย ไม่ใช่ข้อดีนะ ก็แค่ประตูเปิดปะ แต่ประตูตรงไหนวะ Wrap to right power อะไรสักอย่าง มันจะวับยังไงอะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไฟมาแสดงว่าอะไร มันทำงานแล้วหรือเปล่า Well เฮ้ย ไอสัตว์ตัวตั้งใหญ่ มึงไม่มีเสียงเท้าแบบก่อนหายไปเลยเหรอ โอ้โหแล้วกูต้องออกไป Alright ไอ้เหี้ย กูกลัวอะไรขนาดนี้เนี่ย เชี่ยมันอยู่ไหน กูเดินผ่านเส้นนี้กูโดนเลยปะขอเช็คห้องนี้ก่อน โอเค ปลอดภัย ห้องนี้ปลอดภัย ดูทรงแล้วน่าจะต้องไปทางนี้แหละ คือเราเปิด บี จี เอ็ม อะไรไว้สักอย่างได้ไหมระหว่างเล่นน่ะ พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เฮียขอไปทางนี้เหอะ โอ้โห กูโดนแน่นอน เชี่ยทำไมเมาส์มันแบบ standard มาให้เร็วจังวะ ให้กู reflex กับอะไรอะ เซ ขึ้น saving หมายความว่าไง เออเก็บเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้ต้องลงไปเหรอแวว อ่ะต้องเก็บฟิวให้ครบไม่รู้ใช่ฟิวหรือเปล่าเรียกฟิวไปแล้ว ไม่ไม่ครบเหรอไม่ครบได้ไงวะกูเดินทั่วแล้วนะให้กูทำส้นตีนอะไรวะ อ๋อเสียงเท้ากู อ๋อโอ้โหอยู่ซะสูง แล้วไงเฮียมันไม่สอนเล่นด้วยนะเว้ยเกมเนี้ยมันให้ของมาแต่มันไม่แบบ วิธีการเล่นอะจัมนั่งสปินไฟเรฟไฟไรแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนอกจากนี้มึงทำอะไรเนี่ยผมบอกแล้วว่าเกมผีไม่ไม่น่ากลัวเว้ยแม่งยากแม่งงงมันจะมีคำถามเนี่ยอยู่ตลอดว่ากูต้องทำอะไร เฮ้ย มึงไม่สอนดึงระบบสำคัญแบบนี้มึงไม่สอนให้กูดึงอ๋อไปดึงประตูไง มึงเข้าใจอะไรผิดเหรอวะโอ้ยกูติดอยู่ในห้องนี้มาเป็นชั่วโมงแล้วมั้งอย่าบอกนะกูต้องดู YouTube เล่นเกมผีกูยังดู YouTube อีกเหรอ
แบบนี้มือ
อ๋อมันสอนเว้ยแต่กูไม่ดูเองขอโทษครับ
ดึง อ๋อดึงได้นี่
กูเหลือจะเชื่อเลยกูแบบมองข้ามเรื่อง common sense ไปได้ยังไงวะ ประตูเลื่อน อันนี้ทางเก่าปะ เออใช่ อ่าฮะ ทำไมกูชอบหูแว่ววะอ่ากูได้สองมือแล้ว เชี่ยกูเคยเห็นใน YouTube เขาจะโดนไล่กันตอนนี้แหละชิบหายแล้วอ้าวไปไม่ได้ อ๋อทางนี้ คือมันรู้อะว่าไม่จะต้องโดนไล่อะบอกก่อนนะฮะผมได้เกมนี้ไม่จบแน่นอนอาจจะไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำเผลอๆนะโดนในหาได้ไล่เสร็จอะกูเลิก ไม่ใช่เหรอผูกกับอะไรอะคือมันต้องเอาไอ้นั่นมาต่อเนี่ยแต่กูทำไม่เป็น โอ้ยตรงนี้มันขึ้นได้ เฮียมันต้องมาแน่เลยอะผมเตรียมใจมาแล้ว เฮียออกห่างไม่ได้เราต้องวิ่งเฮ้ยมึงจะมาตอนไหนอะเอาเลยเหรอ เฮ้ยกูไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง อ๋อยังไม่โดนโอ้โห puzzle อะไรส้นตีนเยอะแยะ
So, Stella, what made you want to work at the Playtime?
Body.
แม่งไม่ได้มีข้อมูลที่มีประโยชน์ให้กูเลย อ๋ออ๋ออ๋อ alright alright เกมมันเสียงดังไปว่ะเฮียลดแล้วลดอีกห้าไปเลยอะแล้วต้องทำไงต่อวะ เฮ้ยเราต้องเก็บปะ โอเค อุ้ยผ่านตัวด้วยแหม eye contact ไอสัตว์เฮ้ยเดี๋ยวนะต้องไปยังไงวะกูติดกับมันตรงนี้แล้วอะอ่าดูทางแป๊บนึงโอเคต้องไปทางนั้นพี่โอ้ต้องไปทางนั้นอะเชี่ยมันโดนดักแล้วคือมันต้องเล่นใหม่แล้วอะเดี๋ยวพยายามก่อนกูว่าถ้าเราขึ้นตรงเนี้ยอาจจะยังไม่โดนเว้ยกูว่ามันต้องใกล้มากๆมันถึงจะโดนขอ test คือเราไปยืนตรงนี้ก่อนขอ test ตรงนั้นก่อนหนึ่งสองสาม ใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนนะฮะยืน กูก็ต้องกระโดดขึ้นอยู่ดีอะกูดันวิ่งมาทางนี้ไงแล้วใครมันจะไปรู้ว่าว่าต้องวิ่งทางนั้นอะมันก็ต้องลองวิ่งดูเนาะมันหมดทางแล้วสามสองหนึ่ง เออก็ไม่โดนนี่หว่าเฮียกูก็กลัวไปเถอะ เจอกัน ตรงนี้เลยเหรอ กูวิ่งอยู่ไหมเนี่ย มันต้องนั่งเหรอ ช่วยบอกกูก่อนได้ไหม อ่า เอาทางไหนอะ ทางโอเค กูวิ่งให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม อะไร ใครที่มีความเชื่อที่ว่า เอ้ย ถ้าเรากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วเราผ่านมันมาได้เนี่ย เราจะหายกลัว กูขอต่อยหน้าไอสัตว์นั่นได้ไหมสักทีหนึ่ง กูไม่เห็นจะหายกลัวตรงไหนเลย แม่งน่ากลัวกว่าเดิมด้วยซ้ำเนี่ย แต่ผม อ่าเมื่อกี้มันไม่น่ากลัวตรงนึงคือ มันล็อกไว้ว่าถ้าเราไม่ดึง ถ้าเราไม่ดึงกล่อง มันก็จะไม่โผล่ออกมา เมื่อกี้ผมก่อนจะดึงกล่องอ่ะ โอ้โห ใช้เวลานานมากเลย มันไม่ได้แบบผีวิ่งกับกล่องดึงอ่ะ มัน มันล็อกกัน ถ้าผมไม่ดึงผีมันก็จะไม่มา อันนี้มันอาจจะเอื้อให้เราเล่นง่ายขึ้นมันคิดว่าเกมนี้ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้น แต่ก็โหดแหละไอสัตว์ โอ้ map map แบบนี้เหรอวะ อ้าวจบแล้วเหรอ chapter หนึ่ง มันมีสี่ chapter นะฮะ ต้องบอกก่อนอ๋อโอเค เล่นจบแล้วอ๋อก็ไม่ได้น่ากลัวนี่หว่าเนี่ย chapter หนึ่งมีแค่นี้เองเหรอ เออ ก็เฉยๆนี่หว่า ขอเช็คห้องนี้ก่อน เฮ้ย กูไม่ไหวว่ะ เฮ้ย มึงจะมาตอนไหนอะตรงนี้เลยเหรอ อ่ะ ไหนๆผมก็กลัว เออไหนๆผมก็ acting มากเกินไปนะแบบ เอ้ยทำเป็นกลัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ผมอยากโดนหลอกสักทีว่ะเอ้ยเดี๋ยวมันต้องเล่นใหม่เลยเหรอวะ อ่า มันมีให้เลือกเนี่ย อ่ะ ผมลองโดนเลยว่ามันจะเป็นยังไง อ้าวมึงไม่ทำอะไรกูเหรอวะเนี่ย อย่างที่ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ฮะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คือมันไม่ได้น่ากลัวเลย นี่กูกลัวอะไรตั้งนานน่ะ คือโอ้โหเฮียมันทำให้กูแบบบรรลุอย่างหนึ่งเลย คือแบบ คือถ้ามันยังไม่เคยลองหรือเคยโดนอะไรมาก่อนเนี่ย ให้ลองทำไปเลยเว้ย มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยอ่ะ นี่กูกลัวไอ้ อ่ะดองดองดองอ่ะ พวกเรากำลังกลัวไอ้สัตว์เนี่ย อ้าว ตรงนี้มันไม่มาเหรอ อ้าว แล้วมันไปทางไหนวะเนี่ย มันไม่ได้ตั้งใจมาหลอกเราเหรอ โอ้ย กูกลัวอะไรตั้งนานวะ แค่เนี้ย คือกูโดนหลอกแค่เนี้ยเองเหรอ โอเค ไอคนที่กูอยากต่อยสักหมัดไปเมื่อกี้ผมขอโทษนะฮะ ผมเชื่อคุณละ คือเวลาเรากลัวอะไรสักอย่างเนี่ย ถ้าเราผ่านมันไปได้สักครั้งหนึ่งมันจะทำให้เราหายกลัว โอเคครับ ผมก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน ถึงผมจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัว แต่ว่าผมก็ไม่อยากเล่น คือไม่ใช่เพราะว่ากลัว แต่ว่ามันน่าเบื่อไปอะพูดง่ายๆ เออ มันน่าเบื่อไป คือผมก็ไม่ได้ชอบเล่นเกมแบบสไตล์ puzzle อย่างนี้ด้วย แล้วยิ่งมารู้ว่าผีแม่งไม่ได้น่ากลัวแหละ แม่งน่าหงุดหงิดกว่าเดิมอีก คือที่ผมหงุดหงิดในห้องเมื่อกี้แม่งน่ากลัวกว่าไอ้เจอผีอีกอะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเจออะไรอย่างนี้ในชีวิตจริงก็ไม่ได้ไม่ได้จะไม่กลัวนะเก็บเพราะว่าไอ้เหี้ยมันดูฟันมันดิดูหน้ามันดิมันฉีกปากยิ้มอย่างเงี้ยตัวก็สูงแล้วเราก็โดนมันแดกอะอ่ะในชีวิตจริงเราก็ต้องยอมรับว่าแม่งน่ากลัวจริงแต่พอเป็นในเกมอะดิพอเป็นในเกมมันไม่มีอะไรเลยอะโอเคเพียงเท่านี้อย่าไปพูดมาก